ถ้าตื่นมาสลับร่างกัน
พี่จะไปต่อยมวย
ว้าย
ถ้าพี่เป็น Becky
ทำไมอ่ะ
อยากรู้ว่าเป็นไงวะอะไรเงี้ย น้องอ่ะเขาชอบต่อยมวยมากแล้วคือหนูอ่ะจะแบบไม่ค่อย
ไม่เอา
ไม่ชอบต่อยมวยไม่ชอบออกกำลังกายเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบ
จะไปลอง
จะไปลองดู
หนูจะไปขับรถ
มันกดดันหนอมันเก็บกดหนอมันไม่ไหวหรอ
อยากขับรถอยากขับรถ
โอเคโอเค
ตื่นมาอยากรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างแบบ ไม่ต้องบอกใครไม่ต้องอะไรขับรถออกจากบ้านไปเลย
โอเคมันเก็บกดเนาะมันอยากขับรถออกจากบ้าน
อยากขับรถ
เพียงอยากขับรถออกไป
อยากถ้าเป็นในร่างพี่ปินนะหนูยังอายุแค่19ก็เลยยังไม่ให้ขับ
แต่ตอนเราอายุ19นี่คือ มาดิคาร์บแล้วอ่ะ
อ๋อใช่พี่ฟินเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าขับตั้งแต่
ใช่ตอนปีหนึ่งก็คืออยากขับรถอะขับเลย
ขับเลย
แล้วชนยิ่งกว่าเลย
เหมือนพ่อแม่เล่าให้ฟังว่าไทยแลนด์อะอุบิเหตุเรื่องรถสูงมากๆก็เลยแบบถ้าเป็นไปได้หนูอยากขับ
ใช่ใช่ปกติ ไม่แปลกใจ
เพราะว่าแบบมันอุบิเหตุเยอะมากๆแล้วยิ่งทำงานแล้วแบบเหนื่อยไม่ควรขับ
เหนื่อย